1 2 3 4 5 6 7
อ๋อ ชิคกี้พาย
ชิคกี้พาย
อ้าวชิคกี้พาย ทำไมดูแปลกๆชุดทดสอบการตั้งครรภ์ จะเป็นของชิคกี้พายทุกคน
เธอท้องอ่ะจริงหรือเปล่าอ่ะ
สวัสดีค่ะ
1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3
เอานักเรียนทุกคน
ค่ะ
วันนี้ครูมีข่าวดีจะมาบอกนะครับ
เฮ้ยข่าวดี
วันนี้ครูจะมาแจ้งผู้นำเชียร์ในวันนี้ของทีมเรานะครับคนที่ได้นำเชียร์ก็คือ เด็กหญิงแจ็คกี้ครับ
ดีใจด้วยนะ
นี่ดีใจกับฉันหน่อยสิ
แต่ครูคะ เชียร์ลีดเดอร์มันต้องเป็นหญิงแท้นะคะทำไมต้องเป็นแจ็คกี้ล่ะคะคุณครูแล้วแบบนี้หนูตั้งใจซ้อมมากเลยนะแล้วหนูก็อยู่ในกลุ่มเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียนมาก่อนนะคะคุณครู
คือเด็กหญิงชิคกี้พายหนูยังไม่มีความเป็นผู้นำพอไงครับ
นี่ ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
ก็ฉันน่ะอยู่ในทีมของโรงเรียนมาก่อนน่ะชุมนุมเนี้ยฉันน่ะเป็นผู้ก่อตั้งนะแต่ทำไมฉันถึงไม่ได้เป็นผู้นำเชียร์ลีดเดอร์ล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะก็ครูเขาเลือกมาอย่างเงี้ยเธอก็ต้องยอมรับผลสิ
ใช่แจ็คกี้เขาก็เหมาะนะเขาก็เต้นเก่งอ่ะ
ใช่ครับ
โอเคโอเค ฉันอาจจะแบบคิดเยอะไปอ่ะงั้นอ่ะฉันยินดีด้วยนะแจ็คกี้ งั้นอ่ะฉันขอตัวก่อนนะฉันน่ะไม่อยากซ้อมอ่ะวันนี้
อ้าว
จะไปไหนอ่ะ
พี่พาย
แต่ฉันได้เป็นผู้นำเชียร์ด้วยล่ะ
เก่งจังเลย
โอ้ยทำไมคุณครูวิศักดิ์ถึงไม่เลือกชิคกี้พายเป็นหัวหน้าทำไมต้องให้แจ็คกี้อ่ะแบบนี้อ่ะชิคกี้พายอ่ะไม่ยอมแน่ๆชิคกี้พายอ่ะจะต้องแก้แค้นแจ็คกี้ให้ได้เพื่อที่จะกลับมาเป็นหัวหน้าแห่งวงการเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียนอินเตอร์ชิคกี้พายค่ะ
เราอะ จะต้องเป็น ชนะตัวแทนภาคและเป็นตัวแทนระดับประเทศให้ได้
แจ็คกี้
แจ็คกี้เธอเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
แจ็คกี้เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
แจ็คกี้เธอเป็นอะไรหรือเปล่าแจ็คกี้แจ็คกี้เป็นอะไรหรือเปล่า
ขาฉันมันดิ้นไม่ได้อะ
อุ้ยหรือว่าเธอจะขาหัก
งั้นอะเราอะพยุงแจ็คกี้ไปดีกว่า
ค่อยๆลุกนะ
แจ็คกี้ค่อยๆเดินไปนะคะ เป็นอุ้ยแล้วแบบเนี้ยเธอจะไหวหรือเปล่าอะแจ็ค กี้ โอ้ยแจ็คกี้เธอไหวหรือเปล่าวะ
โอ๊ยอย่าจับอย่าจับโอ๊ย
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะคุณปุ้ย
นั่นน่ะสิ
นั่นสิครับ
วันงานก็ใกล้เข้ามาแล้วด้วยแล้วเธอก็เจ็บ
แล้วเนี่ยถ้าเธอเจ็บแบบเนี้ยผู้นำทีมอาจจะได้เหรอ
ฉันว่าเรื่องเนี้ยเราต้องไปลองไปปรึกษาครูวิศักดิ์ก่อนนะ
งั้นน่ะฉันโทรหาปุ้ยเธอโทรหาครูวิศักดิ์ก่อนสิ
โอเคเดี๋ยวฉันไปโทรหาครูนะ
แจ็คกี้ฉันว่านะเนี่ยถ้าแบบเนี้ยโรงเรียนเราต้องแพ้แน่ๆเลยอ่ะฉันว่ามีอยู่วิธีเดียวอ่ะฉันเคยนวดมาก่อนฉันจะนวดให้เธอนะ
โอเคนะ อ๋อ แม่ มันจะหายใช่ไหมอ่ะ
มันจะหายสิเธออ่ะจะต้องได้เป็นผู้นำเชียร์ลีดเดอร์แห่งโรงเรียนชิคกี้พายอินเตอร์
แจ็คกี้อดทนหน่อยนะ ชิคกี้พายเธอไม่ต้องนวดแล้วฉันจะพาแจ็คกี้ไปหาหมอเอง ไปเลยครับแจ็คกี้
ถ้าแบบเนี้ยแจ็คกี้จะหนักนะ เดี๋ยวแจ็คกี้ นั่นปุ๊บปุ้ยกับครูวิศักดิ์มาแล้ว
ไหนอ่ะ
เนี่ยค่ะแจ็คกี้เขาเจ็บขา
โอ๊ยโอ๊ย
เด็กหญิงแจ็คกี้เป็นไงบ้าง
ครูคะมันปวดมากเลยค่ะเมื่อกี้ชิคกี้พายเหมือนจะนวดให้แล้วแต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะครู
ครูว่าน่าจะ ข้อพลิกนะครับงั้นเดี๋ยวครูพาไปโรงพยาบาลดีกว่าเนาะ
ไปครับ
ครูคะแต่ว่าหนูว่าแค่พลิกอ่ะมันไม่น่าจะไปถึงโรงพยาบาลนะคะ
ไม่ได้ครับมันต้องเข้าเฝือกครับถ้าอย่างนั้นนี่เดี๋ยวอาการมันจะอักเสบนะครับงั้นครูไปก่อนนะครับ
ค่ะ สมหน้าแจ็คกี้ในเมื่อเธอ มาทำแย่งตำแหน่งหัวหน้าฉันเธอก็ต้องได้รับแบบนี้แหละ เนี่ยปุ้ยปุ้ยเป้เราอ่ะจะต้องฝึกไปก่อนนะช่วงที่แจ็คกี้เขาอ่ะไม่สบายอ่ะนี่รู้ไหมอ่ะเราอ่ะก็ใกล้จะแข่งละแล้วไม่มีผู้นำทีมแบบเนี้ยพวกเธอว่าไงอ่ะ
โอ้ยเราว่าแจ็คกี้เขาคงจะหายทันนั่นแหละชิคกี้พาย
ใช่ครับ
แต่ฉันว่าคงไม่ทันหรอกมั้งเพราะว่าเข้าเฝือกอ่ะ มันไม่ใช่แค่วันสองวันนะเป็นอาทิตย์นุ่นแต่ถ้า แจ็คกี้ไม่ได้กลับมาเต้นกับเราอ่ะ เธอว่าใครดีนะที่จะเป็นผู้นำอ่ะ
ฉันเหรอ
ใช่
ไม่เอานะ
แต่ว่า เธอก็เหมาะสมเหมือนกันนะชิคกี้พายฝึกมานานเต้นก็เก่งเธอก็เป็นได้นะผู้นำอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะเธอเต้นตามฉันนะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2
อ้าว แจ็คกี้
แจ็คกี้ทำไม เธอไม่พักผ่อนล่ะ
ฉันกลัวพวกเธอรอฉันซ้อมอ่ะ
แต่เนี่ยในเมื่อเธออะไม่สบายขนาดนี้เธอควรจะพักผ่อนนะเดี๋ยวในวันงานน่ะเธอจะเต้นไม่ได้นะแจ็คกี้ฉันเป็นห่วงอ่ะ
งั้นอ่ะฉันขอไปพักก่อนนะฉันอยากให้มันหายทันวันจริงอ่ะ
เนี่ยเธอใส่เปลือกหนาก็หนาแบบเนี้ยฉันว่าเธอนอนพักดีกว่านะแจ็คกี้
ฉันไปนั่งพักก็ได้นะ
โอเค แจ็คกี้เดี๋ยวฉันพาไปนะ
คุณครูคะ
อ๋อว่าไงชิคกี้พาย
หนูมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูค่ะคุณครูคะคุณครูคะ หนูมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูค่ะ ครูคะ หนูอ่ะกลุ้มใจมากเลยนะคะหนูเป็นห่วงเพื่อนหนูอะค่ะ
ครูก็เป็นห่วงเด็กหญิงแจ็คกี้เหมือนกันเนี่ยครูไม่รู้ว่าแจ็คกี้จะหายทันวันแข่งหรือเปล่าเนี่ย
หนูว่าถ้าแบบเนี้ย โรงเรียนเราอะต้องแพ้แน่ๆเลยค่ะคุณครู
นั่นน่ะสิครูก็ว่านะตอนเนี้ยครูกำลังมองหา ผู้นำคนใหม่อ่ะแต่ครูยังไม่รู้ว่าจะเอาใครเนี่ย Chickypie พอจะ มีใครแนะนำไหม
หนูว่า ครูอะเชื่อในฝีมือหนูนะหนูอะจะเป็นหัวหน้าแล้วก็จะพาโรงเรียนอะชนะที่หนึ่งของอำเภอเลย
ครูว่าก็ดีนะ ว่าฝีมือเธอก็พอๆกับแจ็คกี้นะครูว่าโอเคงั้นเดี๋ยวครูจะไปแจ้งให้เพื่อนๆในกลุ่มฟังนะ
โอเคค่ะครูคะหนูขอตัวนะคะขอบคุณนะคะคุณครู
ครับ
เราอะได้เป็นหัวหน้า แฟนโทรมา ฮัลโหล นี่ไมเคิล yes อุ้ย you have a party เหรอ ได้สิ งั้นเดี๋ยว สัก2 ทุ่มอ่ะ Chickypie อยากจะไปบ้านยูนะ โอเค บ๊ายบาย อันนี้พวกเธอรอบนี้อ่ะฉันน่ะดีใจมากเลยนะที่เธออ่ะได้กลับมาเต้นกับพวกเราอ่ะแต่ว่าเราอ่ะซ้อมไปเรื่อยๆนะทำตามชิคกี้พายนะนั่นก็คือเราจะทำแบบนี้นะ1 2 3 4 1 2 3 4ใช่แบบนี้นั่นแหละแล้วเดี๋ยวเราอ่ะค่อยจบด้วยท่าแบบนี้ ฉันกับเธอส่วน2คนนี้อยู่ข้างบนท่าแบบนี้นะ โอเคนั่นแหละท่าจบของเรา แล้วอาทิตย์หน้าเราอ่ะก็จะแข่งแล้วนะแต่ยังไม่แน่ใจว่าที่ไหนแล้วก็เดี๋ยวจะต้องให้ครูวิศักดิ์อ่ะมาบอกกับพวกเราอีกทีหนึ่งโอเคพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
ชิคกี้พายอินเตอร์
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 1 2 3 go
1 2 3 4 1 2 3
4 1 2 3 4โอ้ยเก่งมากเลยอะ
นี่เธอเนี่ยเป็นผู้นำเชียร์เนี่ยเธอก็เก่งเหมือนกันนะ
เอาละครับนักเรียน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ซ้อมมาเสร็จหรือยังครับ
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะกำลังพักกันอยู่ค่ะครู
ครูมีข่าวจะมาแจ้งให้นักเรียนทราบนะครับ
ค่ะ
พอดีอาทิตย์หน้าเราจะไปแข่งแล้วนะครับ
พร้อมมากเลยอ่ะ
ใช่
แต่ยังไงครูต้องขอบคุณชิคกี้พายมากนะครับสำหรับการแข่งขันที่แล้วเธอเป็นผู้นำได้ดีมาก
ขอบคุณค่ะคุณครูพวกหนูว่าจะไม่ทำให้โรงเรียนชิคกี้พายอินเตอร์ผิดหวังละค่ะ
ค่ะ
งั้นอ่ะฉันว่าเราซ้อมกันหนักมากแล้วอ่ะพวกเธออ่ะไปหาน้ำดื่มกันดีกว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะ
ใช่
นี่ฉันว่านะ ชิคกี้พายชิคกี้พายเป็นอะไรอ่ะ
ฉันหน้ามืดอ่ะ เราอ่ะจะซ้อมหนักไปหน่อยอ่ะฉันหน้ามืดอ่ะ
นั่นน่ะสิ ไปล้างหน้าล้างตาหน่อยก็ดีนะ
ใช่ฉันขอตัวไป ห้องน้ำก่อนนะ
จ้า ระวังระวังระวัง ทำไมพักเนี้ยชิคกี้พายดูอ้วนแปลกๆทั้งๆที่นางก็ไม่ได้กินเยอะอะไรใช่ไหมคุณปุ้ย
ใช่นะดูเหมือนจะไม่สบายด้วยนะแต่กลับอ้วนออกอ้วนออกเงี้ยแปลกๆ
คงไม่มีปัญหาหรอกเธอก็อ้วนเหมือนไหม ไปเรารีบไปหาน้ำกินแล้วก็รีบมาซ้อมกัน
ต่อนี่แซวเก่งจริง
5 minutes later.
มีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวรีบไปซ้อมนะ
ทำไมดูแปลกๆ กดไม่ลงอ่ะ อ้าว ของใครเนี่ย มันคุ้นๆนะทุกคน เหมือนที่ตรวจครรภ์เลยอ่ะ อ้าว นี่มันกล่องอะไรเนี่ย ชุดทดสอบการตั้งครรภ์ ว่า จะเป็นของชิคกี้พายทุกคนเมื่อกี้ชิคกี้พายอ่ะออกมาจากห้องนี้นี่นะต้องรีบไปบอกแจ็คกี้แล้วล่ะ
นี่เป้เธอว่าการแข่งครั้งนี้เราจะชนะอีกไหมอะ
นั่นน่ะสิแต่เราก็ซ้อมมันดีนะแจ็คกี้
แจ็คกี้แจ็คกี้
อะไร
นี่เมื่อกี้ฉันไปเข้าห้องน้ำมาแล้วฉันเจออันนี้แต่ดูไม่เป็นน่ะ
อะไรหรอปุ้ย
นี่มันที่ตรวจครรภ์นี่การอ่านผลตั้งครรภ์ปรากฏ2แถบ
อันนี้มัน
เฮ้ยอันนี้มันสองแถบนี่
สองแถบแปลว่า
ตั้งครรภ์
เฮ้ยมันก็แสดงว่าชิคกี้พายอะท้องอะสิ
หรอ
เธอแต่ว่าอาการเขาก็เหมือนอยู่นะเธอสังเกตสิตอนซ้อมอะเขาชอบเวียนหัวแล้วก็จะอาเจียนด้วยอะ
อย่าเพิ่งไปบอกใครเลยดีกว่าเราอะดูอาการนางไปก่อนแล้วกันเนาะโอเคไหม
โอเคโอเค
รู้แล้วเหยียบไว้เลยนะ
โอเคเหยียบไว้นะ
โอเคทำตัวปกตินะ
ทำตัวปกติทำตัวปกติ
ปกติสิ
ทำตัวปกติ
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เก่งมากเลยงั้นเดี๋ยวเราทำอีกทีละเอ้า แล้ว นี่มันสายแล้วนะทำไมชิคกี้พายยังไม่มาเลยเวลาพักมาตั้ง15 นาทีแล้วอะ
นั่นน่ะสิ แต่เขาดูเหมือนจะไม่สบายนะ
ก็ใช่เราก็รู้กันอยู่แล้วไงว่าชิคกี้พายเป็นอะไรอะ ยังไงมันนำมาแล้ว
เธอก็จะมีพิรุธสิ
นี่พวกเธอฉันขอโทษนะฉันมาสายนิดนึงอะ
ไม่เป็นไรเธอมาซ้อมเร็ว
ใช่มา
ชิคกี้พายอะท้องใหญ่มากเลยอะ
ใช่
ฉันว่านะตั้งท้องแน่ๆเลยอะไอ้ที่เราบอกกันเมื่อกี้อะ
ใช่ฉันว่าไม่พลาดหรอกเนี่ยดู
ว่าเธอพูดอะไรกันเหรอ
ฉันบอกว่า อยากกินปลาทองอะ ใช่ใช่ นี่เธอจะเต้นได้เหรอมันจะไม่กระทบกระเทือนอะไร
อะไรเหรอกระทบกระเทือนอะไรอ่ะ
อ๋อก็เห็น
เปล่า
เห็นว่าเธอไม่สบายน่ะ
ใช่
เป็นห่วง
โอเคถ้าทุกคนพร้อมอ่ะเริ่มกันได้โอเคแบบนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7
5 6 7นางแสดงอาการออกมาชัดมากเลยอะ
แค่ท้องเธอ อาการเขาแบบชัดเจนขนาดนี้มันไม่พลาดหรอกเธอ
นั่นน่ะสิใช่ฉันว่านะแบบเนี้ยท้องก่อนท้องไม่มีพ่อท้องในวัยเรียนท้องแบบ นี่ทำไมเป็นคนแบบนี้ทั้งโรงเรียนรู้เข้านะว่าเชียร์ลีดเดอร์ท้องแบบนี้นะอุ้ยฉันว่าโรงเรียนเนี่ยเสียชื่อเสียงเชียร์ลีดเดอร์เราแน่ๆเลยอะ
ยิ่งเป็นผู้นำเชียร์ด้วยเนี่ย
ใช่
ขอโทษนะ ฉันอาจจะนอนพักไม่พออ่ะแจ็คกี้
อ๋อเหรอฉันว่าเธอไม่ไหวเธอก็ไปพักบอกครูวิศักดิ์ก็ได้นะ
ใช่มันชัดขนาดเนี้ย
อะไรอ่ะปุ้ย
เปล่าก็เธออาการไม่สบายมันชัดไง
นี่พวกเธออ่ะมีอะไรหรือเปล่าฉันเห็นพวกเธอคุยกันแปลกๆนะแล้วเนี่ยเกี่ยวอะไรกับฉันหรือเปล่า
เปล่าไม่มีอะไรเลย
เป้ เธอบอกฉันมานะเป็นอะไรอ่ะฉันเป็นหัวหน้าไม่ดีตรงไหนเหรอ
นี่ชิคกี้พายแจ็คกี้เขาบอกว่า เธอท้องอ่ะจริงหรือเปล่าอ่ะ
นี่แจ็คกี้เธออย่ามาใส่ร้ายฉันนะ
ฉันไม่ได้ใส่ร้ายอะก็ปุ้มปุ้ยเขาบอกว่าเขาเห็นเธออะตรวจครรภ์ในห้องน้ำอะ
ปุ้มปุ้ยจะรู้ได้ไงอะอย่ามากู่เรื่องนะ
ไม่ก็เนี่ยฉันไม่ได้พูดอะไรนะฉันมีหลักฐานนี่ไง เนี่ยมันของเธอ2 ขีดเนี่ยแปลว่าท้องเนี่ย
นี่เธอท้องจริงไหมชิคกี้พาย
เนี่ยหลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้ชิคกี้พาย
งั้นฉันน่ะจะไปบอกเรื่องนี้กับครูวิศักดิ์เอง
เธออย่าบอกเรื่องนี้กับใครนะ ฉันยอมรับก็ได้ว่าฉันท้องอะ
แล้วเธอจะทำยังไงกับการแข่งเชียร์ลีดเดอร์ล่ะ
ใช่
ฉันไม่อยากอยู่แล้วว่ะ
ชิคกี้พาย จะทำไงดีล่ะฉันว่าไปบอกครูวิศักดิ์กันดีกว่า
ไปบอกครูกันเถอะป้า
ทุกคน ชิคกี้พายอะไม่น่าไปมีแฟนตอนที่เรียนเลยอะความฝันเราอะจะเป็นจริงอะแล้วนี่ทุกคนก็รู้ว่าชิคกี้พายท้องอะ แล้วชิคกี้พายจะเอาหน้าไปไว้ไหนล่ะ ชิคกี้พายทำตัวเองอะทุกคน